ชาหมักหรือว่าคอมบูชานะคะ ก็จริงๆ แล้วก็จะเป็นกระบวนการที่นำสารสำคัญจากใบชา แล้วทำการหมักด้วยเชื้อกลุ่ม Mixed Culture ยีสต์และแบคทีเรียนะคะโปรไบโอติกเหล่านี้ก็จะสามารถสร้างกรดอินทรีย์ธรรมชาติหรือว่าโพสไบโอติกนะคะ หมายความว่าสารสำคัญที่โปรไบโอติกเนี่ยสร้างมาแล้วเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของมนุษย์ค่ะ ในคอมบูชาจะมีทั้งตัวพรีไบโอติกซึ่งมาจากพวกแคทเชินซึ่งเป็นสารสำคัญในใบชานะคะ เป็นอาหารของโปรไบโอติก 2 มีโปรไบโอติกซึ่งเป็นโปรไบโอติกเป็นเชื้อจุลชีพที่ดีที่อยู่ในระบบนิเวศในลำไส้ของมนุษย์นะคะ 3 ก็คือโพสไบโอติกก็คือ organic acid หรือว่ากรดอินทรีย์ธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารสำคัญที่โปรไบโอติกสร้างขึ้นมา ในคอมบูชาของเราก็จะครบทั้ง 3 อย่างนี้เลยนะคะ เราก็เปลี่ยนจากชาหมักที่เป็นน้ำนะคะ ให้เป็นผง โดยที่คุณสมบัติหรือว่าประโยชน์ที่ดียังรวมอยู่ในตัว powder ตัวนี้ แล้วก็ตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภครุ่นใหม่นะคะ ที่ต้องการที่จะมีผิวพรรณที่ดีนะคะ ช่วยเรื่องระบบการย่อย ระบบการขับถ่าย แก้ไขเรื่องท้องอืดกรดไหลย้อนสำหรับท่านใดนะคะ ที่วันนี้เรายังทำ slow life ไม่ได้ เรายังต้องทำงานหนัก เรายังต้องเครียดต้องคิดมาก แล้วสมดุลของร่างกายเราเนี่ยมันไม่ค่อยปกติสำหรับผู้หญิงนะคะ ที่ต้องการผิวพรรณที่ดีนะคะ หรือว่าปวดท้องประจำเดือนเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการฮอร์โมนไม่สมดุลค่ะ ถ้ากินตัวนี้มันปรับสมดุลของฮอร์โมนได้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องนี้ได้ค่ะ วันนี้นะคะเราทราบดีแล้วว่าประเทศไทยอ่ะเป็นแหล่งที่เหมาะสมมาก มีทั้งชาซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ชานะคะ มีทั้งสมุนไพรเราไม่ต้องนำเข้าแล้วค่ะ มาช่วยกันอุดหนุนสินค้าไทย เป็นหนึ่งในการดูแลสุขภาพของคุณนะคะ